สุขใจมันนี่วันนี้จะพามาดูอสังหาริมทรัพย์ที่แขวงพงสาลี เป็นเมืองที่อยู่บนสุดของประเทศลาว จุดเด่นคือเป็นเมืองแห่งหุบเขา ต้องที่ดินแพงนะครับ แพงมากๆตามข่าวของคนท้องถิ่นที่แจ้งมา เหตุผลก็เพราะว่า เอ่อ เป็นภูเขาสูงชัน แต่ว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์ในการที่จะเป็นจุดค้าขายในอนาคต ดูตามแผนที่ Google Earth นะครับ ที่ศึกษาดู ก็จะเชื่อมระหว่างเวียดนามมาที่พงสาลี และก็เข้าประเทศจีนตรงที่เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากลาวไปจีนนะครับ แล้วก็จะเชื่อมวิ่งเข้าไปสู่พม่าได้ ดังนั้นดินแดนแห่งนี้ระยะทางแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็จะเชื่อมโอ้ย
Ding ding ding.
ก็จะทำให้เชื่อมสี่ประเทศตามแผนที่แล้ว ถ้าเกิดมีการขนส่งสินค้าทางคอนเทนเนอร์ข้ามมาได้สี่ประเทศ ก็จะกลายเป็นเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทรได้อีกเส้นทางหนึ่ง ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิก ฝั่งทาง เอ่อ เกาหลี ญี่ปุ่น ที่จะเชื่อมไปทาง อ่า พม่านะครับ ออกไปทางมหาสมุทรอินเดีย นี่คือจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งใหญ่ของเอเชียนะครับ ที่จะเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทร จะเป็นเส้นกากบาทพอดีกับรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทร์ขึ้นคุนหมิงนั่นเองนะ นี่คือจุดเด่นของเมืองพงสาลี เป็นเมืองหุบเขาที่ดินแพงพอสมควร จนอาจเรียกได้ว่าแพงมากๆ อันนี้เป็นข่าวที่คนพื้นที่แจ้งมานะครับ ก็มีญาติผู้ใหญ่ท่านได้ไปพัฒนาบ้านเมืองที่นั่น ท่านก็ได้ถ่ายรูปมา รูปที่ถ่ายนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในตัวเมือง อ่า อยู่นอกๆนึงนะครับ เป็นบ้านโพนสว่าง เมืองบุญเหนือ แขวงพงสาลี ก็ท่านพัฒนาอยู่ที่วัดแก้วคูเมือง แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็จะทำมาหากินด้วยการปลูกชาชาชา ปลูกหมากแดง หมากแดงก็คือกาแฟ ทำนา ทำสวน สาเหตุที่แพงนะครับ เมืองภูดอยดินปลูกสร้างหายากมากเลย ต้องขุดเจาะภูเขา ถึงจะปลูกได้นะครับ แล้วก็เมืองนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์การบริการการค้าในอนาคต จึงมีคนมาจับจอง มีชาวจีนเข้ามาจับจองแต่เนิ่นๆ แล้วก็มีการเก็งกำไรกันเกิดขึ้น ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปเยอะ จุดที่จะเป็น center จริงๆ จุดที่จะเป็นการค้าจริงๆ จุดที่จะมีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จริงๆ ก็ทำให้ราคาขึ้นไปสูงมากๆ อ่า คนพื้นที่ได้แจ้งเราว่าสูงขนาดว่าตารางเมตรหนึ่งนี่ก็หลายล้านกีบเลย ตีเป็นเงินไทยก็หลักหมื่นถึงหลักแสนได้ อันนี้เป็นข่าวที่แจ้งมานะฮะ ส่วน ตรงที่แบบเป็นอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ จะตกที่ ตารางเมตรละห้าล้านกีบได้ นะครับถึงสิบล้านกีบ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหลักหมื่นนะฮะ ตัวนี้คือที่ประเทศลาวแจ้งนิดนึงนะครับก็จะขายที่กันเป็น ตารางเมตรนะครับอย่างบ้านเราก็จะคุ้นเคยเป็นตารางวาก็คือหนึ่งตารางวามีสี่ตารางเมตรนั่นเองนะฮะแต่ที่นั่น เป็นตารางเมตรเลยนะครับอย่างเช่นทางโซนสะหวันนะเขตก็ตารางเมตรละสามร้อยตารางเมตรละห้าร้อย ในเมืองก็ตารางเมตรละหลักพันบาทนะครับเป็นต้น ซึ่งเมืองนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากทุนใหญ่จีนนะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลง พื้นที่พงสาลีแล้วก็ ผมได้หาข้อมูลเพิ่มจาก ช่อง YouTube อื่นๆที่เดินทางท่องเที่ยวเมืองนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสามเดือนเอ่ยหกเดือนเอ่ยมีการเปลี่ยนแปลง ของการพัฒนาอสังหาอย่างรวดเร็วก็จะเป็นเมืองยุทธศาสตร์เมืองนึง ที่จะเชื่อมระหว่างสี่ประเทศ เวียดนามฮานอยเมืองหลวงฮานอยเวียดนาม พงสาลี แล้วก็สิบสองปันนาของจีนแล้วก็เข้าสู่เมียนมา ประเทศพม่าเชื่อมสี่ประเทศ เป็นช่วงที่มีระยะประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตรก็สามารถที่จะเชื่อมสี่ประเทศได้ก็จะเป็นกากบาทพอดีเลยที่ตัดกับรถไฟความเร็ว สูงจากเวียงจันทร์ไปคุนหมิง ก็เป็นเมืองที่ มีการพัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตเร็วมากๆนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะมีตรงนาเตยบ่อเต็นก็จะเป็นดินแดนของประเทศลาวกับประเทศจีนนะครับที่เป็นรอยต่อที่จีนมาเช่า เช่าเป็นระยะยาวนะครับ หลายสิบปี แล้วก็ทำเป็นเมืองใหม่เพื่อให้ ประชาชนคนจีนเข้ามาทำงานหรือว่าทำธุรกิจเป็นเมืองใหม่ของจีนนั่นเองนะครับก็ ขอ แจ้งความคืบหน้านะครับในเมืองพงสาลีนะครับเมืองที่จะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการพัฒนา ระดับใหญ่ระดับมหภาคจุดหนึ่งเหมือนกัน เป็นเมืองเล็กๆเนินเขา ที่ราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งขึ้นไป อย่างที่เราคาดเดาไม่ได้ว่าในอนาคตจะเติบโตเท่าไหร่ ก็ เป็นแขวงพงสาลี ที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับสาระดีๆ แล้วก็ใครที่สนใจขายอสังหาริมทรัพย์ติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างได้เลย รับรีวิวทั่วไทย